โอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Dragonball Z เอ้ย จะบอกว่าเกม Dragonball Z คาคารอต <laughs> นะพูดผิดDragonball Legends นะครับเมื่อกี้ไปฟาร์มตัวนี้มาไงเลยติดชื่อ <laughs> ไปเรียกชื่อเกมมันเฉยเลยนะครับก็วันนี้จะมาเล่นด่านของ Co-op นะครับ รอบนี้เป็น Co-op รอบของ Gotenks นะครับเป็น Co-op ด่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยนะ ก็ด่านนี้ผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับ3รอบด้วยกัน บอกเลยว่าศัตรูเนี่ยรอบนี้เนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะครับมันตีทีเดียวเราตายได้เลยนะมันแรงมากมันตีเราแรงมากแต่ว่ามันก็บางมากเช่นกันนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำทีมที่จะมาลงเล่นนะครับ ไม่ใช่ทีมตัวละครในการลงเล่นนะว่าตัวละครไหนเหมาะแก่ด่านนี้นะครับแล้วก็ตัวละครไหนเล่นได้เล่นไม่ได้อะไรไงก็ว่ากันไปนะครับผม ก็คลิปไปแล้วนะครับผมทำตัวละครฟรีของโกคูคารอตไปนะอันนี้ ใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะครับตัวนี้เก่งมากนะแล้วเท่มากด้วยเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะมากโอเค นะก็มา สำหรับด่านของ Gotenks นะครับอันนี้ เป็น co-op ตัวที่ไหนก็ไม่รู้นะน่าจะประมาณเกือบจะตัวที่10ก็ได้มั้งเนี่ยประมาณหลายตัวแล้วแต่ยังไม่ถึง10หรอกแต่ใกล้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น Gotenks นะครับด่าน advance เนี่ยจะเป็นตัวละครสีเหลืองซึ่งเราก็แน่นอนว่าต้องใช้ตัวละครสีแดงไปสู้นะครับ ซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านที่มันสามารถแปลงเป็นร่างไซย่า3ได้แต่2ด่านแรกเนี่ยมันจะเป็นร่างไซย่าธรรมดานะครับ ด่าน2เอ้ยด่าน3เนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นไซย่า3ได้แล้วก็จะตีเราแรงเข้าแรงมากๆถึงเราจะแท้งเลือดเยอะขนาดไหนมันก็ตีเข้าแบบไม่เกรงใจเลือดเราเลยนะมันจะตีแบบ คุณต้องตกใจแน่นอนเวลาเล่นครั้งแรกนะครับผมยังตกใจเลย <laughs> เวลาเล่นครั้งแรกนี้ถ้าเพื่อนไม่ได้กันเราดีๆไม่ได้ดูเราดีๆนี่คือ แพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับมันต้องเล่นกับเพื่อนที่แบบว่าคอยรับ damage แทนเราเรื่อยๆนะครับคอยช่วยกันไปไม่ใช่ว่าจะเล่นของใครของมันอะไรก็ไม่ไหวนะครับ ก็โอเคนะ รอบนี้นะครับตัวละครโบนัสเนี่ยจะเป็นตัวละครของ ไฮบริดไซย่านะครับ แล้วก็ประเภทไซย่าประเภทซูเปอร์ไซย่า2ซูเปอร์ไซย่า3ก็บานไปแล้วก็มีประเภทสีเขียวด้วยนะ สีเขียวก็ได้รับโบนัสเหมือนกันซึ่งไม่รู้มันได้รับโบนัสมันทำไมก็ไม่รู้เป็นสีเขียวเฉยๆนะครับ นะไฮบริดไซย่านะครับจะเพิ่ม damage 50% แล้วก็รับ damage เบาขึ้นนะครับ 15% ส่วนไซย่าแล้วจะได้ damage 50% อย่างเดียวส่วนสีเขียวนะครับได้ damage 50% แล้วก็รับ damage เบาขึ้น 30% นะครับซูเปอร์ไซย่า2รับ damage มากขึ้น 15% เอ้ย 50% นะได้ damage มากขึ้น 50% ส่วนไซย่า3เหมือนไซย่า2มาเลยนะครับก็คือได้ damage เพิ่มขึ้น 50% นะครับคล้ายๆกันนะ ซึ่งผมก็จะเอามาเล่นของแท็กไฮบริดไซย่าแล้วกันนี่อันนี้ผมจัดเป็นตัวละครของทั้งนะครับทั้งแดงตัวใหม่นั่นเองตัวนี้ เป็นตัวที่มาใหม่ในตู้ UST ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่แรงมากๆนะสำหรับการ์ด ultimate card ของเขานะครับก็จะมาแนะนำในโหมด co-op ด้วยกันว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ซึ่งผมก็ใช้ตัวนี้ในการลงเล่น3รอบนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วน Equipment เนี่ยก็จะตามนี้เลยนะ เป็น Equipment rank Z rank S ก็ว่าไปนะ เน้นไปทาง Strike Attack กับพวก Ultimate Card อะไรอย่างงี้ Ultimate Attack อะไรทำนองนั้นนะครับ นะ ก็ควรจะเน้นไปที่ damage อะไม่ต้องไปเน้นพวกพลังป้องกันหรือเลือดอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าไปเน้นเลือดมันก็จะแบบ damage ไม่พอ แล้วมันก็ตีเราแรงแล้วไม่ต้องไปสนใจเรื่องเลือดเรื่องเกราะนะครับ เน้นไปทาง damage ไปเลย ตีให้มันแรงไปเลยนะครับไม่ต้องสนเรื่องอะไรทั้งนั้นนะ ก็นี่เป็น Ultimate damage ครับบวก 10% Special Move บวก 10%นะครับเอามาเพิ่ม damage เสริมให้กับการ์ดฟ้ากับการ์ด Ultimate Card นะครับทำให้ทางมันตีได้แรงขึ้นนะ แล้วก็มี damage Strike Attack 15%นะครับแล้วก็มี Defense อะไร Defense ก็ว่าไปนะ แล้วก็มีอันนี้นะครับ Strike Attack 18%นะ Critical 15% ไป Strike Defense ก็ว่าไปนะ Defense ก็ใส่ได้นะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าจะใส่เป็นพวก ATK ทั้งหมดนะ ใส่ Defense ก็ใส่ได้ ผมไม่ได้ห้ามอะไรนะครับผม ประมาณนี้นะ ส่วนตัว Support Member นะครับ จะเน้นไปทาง Strike Attack รัวๆเลยนะ จะเห็นได้ว่าแม่งโคตรฟูมาก ไอ้ Support Member เนี่ย มีโกฮังอนาคตนะครับ buff ให้ทีมของฟิวเจอร์กับฮัมบิไซย่านะครับ damage Strike Art 31% นะครับ 30% บวกแล้วเนี่ย ส่วนอันนี้โกคูไซย่า3แดงนะครับ ตัวนี้บวก 30%นะครับ Strike Attack แล้วก็ Blast Attack ให้กับตัวละครสีแดงนะ อันนี้เน้นไปทางโจมตีทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ทางเรเจนโลตัวนี้ก็บวกพวก Strike Attack อะไรก็ว่าไปนะ จะเห็นได้ว่าผมใส่ไปทาง Strike Attack อย่างเดียวเลยนะรัวๆเลยนะครับ อันนี้ก็เบจิต้า buff ให้กับซูเปอร์ไซย่า buff critical นะครับทำให้มีโอกาสตี critical ได้ แล้วก็ทำให้เวลาตี critical เนี่ยมันจะตีได้แรงขึ้นนะครับจะช่วยให้เพิ่ม damage ได้มากขึ้นเลย อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละนี้ไม่ทาง Strike Attack รัวๆนะครับ อันนี้เห็นได้ว่าจะมีแต่ตัวละครที่แบบว่าเน้นพวกการ์ดหมัดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็การ์ดหมัดการ์ดหมัดทั้งนั้นนะที่ผมใส่มานี่คือเน้นการ์ดหมัดทุกตัวนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัวแรกเนี่ยของทั้งเนี่ยมันจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวคุณจะต้องตกใจแน่นอนสำหรับการทำ damage ของไอ Gotenks ตัวบอสเนี่ยแม่งตีแรงมากนะ ถ้าเพื่อนเราไม่ได้เล่นดีจริงนี่คือแบบเผลอๆนี่ตายคู่ได้แบบง่ายๆเลย <laughs> นะครับ เผลอไปโดนการ์ด combo ของมันสัก combo การ์ดหมัด2หมัด แล้วก็การ์ดฟ้า1การ์ดฟ้าเนี่ยตายห่านะครับ แม่งแรงเกินนะ โอเคนะครับ เรามาเจอเป็นโกคูไซย่า3ตัวสีแดงนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันพอเล่นได้หรือเปล่านะแต่ก็เล่นได้อะขอให้เป็นตัวสีแดงก็พอเป็นตัวสีแดงเลเวลเต็มนะอัพสบูตมาให้เต็มก็พอแล้วนะครับ ถ้าเล่นดีๆก็เล่นผ่านได้อยู่แล้วนะครับ แต่ต้องเล่นดีจริงๆนะ ต้องคอยคุ้มกันเพื่อน ต้องคอยดูจังหวะนะครับ ถึงจะเล่นได้นะ ก็ผมจะพูดตัวแนะนำในการเล่นทีหลังแล้วกัน อันนี้เล่นให้ดูก่อนนะครับ ว่าตัวไหนมันเล่นได้บ้างอะไรไม่ได้ เดี๋ยวค่อยพูดกันทีหลัง โอเคมาเจอกับ Gotenks นะครับ นั่นคือบอสแม่งแบบเวลาตีเนี่ยมันจะติดสถานะ debuff ด้วยนะ แล้วดู <laughs> เพื่อนเราโดนรัวๆเลยฮัลโหล ครึ่งหลอดไปแล้วนะเกือบครึ่งหลอดไปแล้ว แล้วแปลงไซย่า3โคตรเร็ว บอสหาอะไรกันวะเนี่ย รีบเหมือนรีบอะ แปลงร่างเกิน เร็วเกิน <laughs> รีบเหรอ โอเคนะครับ เราเอากรอบมันออกก่อนแล้วกัน กดเมนไปอย่างรวดเร็วอันนี้ โอ้โหผมการ์ดมันจั่วช้ามากเลยอะ แม่งเอ้ย โอเค ขอเกาะออกก่อน โอเค สวยงาม เกาะออกแล้ว ไปการ์ดฟ้านะครับของผม นี่เราได้หลอดหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ เลือดประมาณ 30 หลอดนะครับ <laughs> แม่งเยอะมาก 30 หลอดหรือว่าไม่กี่หลอดไม่ถึง 30 มั้ง ผมจำไม่ผิด จำไม่นั่นหรือเปล่า อาจจะไม่ถึง 30 อันนี้ ผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ เล่นมัวแต่เล่นไม่ได้ดูหลอด โอเค สุ่มไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าได้ RR โอ้ยมีคนส่ง Discord แป๊บนึงนะ <laughs> โอเค ชึบ ปั๊บ การ์ดเขียวครับ นี่ แล้วก็ Blast Art ไป ultimate card มา you don't for จัดไป ดู damage นะครับ ว่ามันจะเท่าไหร่ แต่นี่ Gotenks มันมี เหมือนจะมี buff tank มั้ง อาจจะตีไม่เข้าอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นี่ประมาณนี้เลย ถือว่าโอเคอยู่ ใช้ได้ โอเคนะ เราเก็บ RR ไว้ใช้เกาะรอบ2แล้วกัน เพื่อนโดนนะครับ การให้เพื่อนด่วนเลย เพื่อนจะตายห่าแล้วเนี่ย ผมมัวแต่เล่น มัวแต่พูดนะ เพื่อนจะตายแล้ว โดนการ์ดฟ้าไปทีเดียวเมื่อกี้ จุกเลยใช่ไหม เห็นเลือดเพื่อนเลย เลือดโคตรน้อย แม่งโกรธอะไรมาก็ไม่รู้ Gotenks เนี่ย ตีแรงเกิน อุ้ย RR หลบไม่ทันด้วย ผมกดหลบไม่ถูกว่ะ ไปกดการ์ดเขียวก่อน Blast Art แล้วกันนะ หวังว่าสุ่มโดน ถ้าสุ่มไม่โดนนี่ผมตายได้เลย ดู damage มันดิ ตายได้จริงๆอ่ะ โอเคเพื่อนสุ่มโดน ถือว่าโอเคอยู่ นี่เป็นบุญคุณเพื่อนแล้วอันนี้ โอเค RR ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องงกแล้ว ไม่งั้นเพื่อนตาย โอเค ผมกด Blast Art ไปนะ โอเค เตะ เตะเข้าไป โอ้โห แม่งสุ่มโดน ชิป หาย เอ้ยเอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย เพื่อน เพื่อนกันให้หน่อย โอ้โห ดีนะ มันเตะทัน ไม่งั้นผมตาย เออ ชนะ โอเค โอ้โห ดูดิ <laughs> รอแรงทั้งคู่เลยเมื่อกี้ เลือดจะหมดหลอดทั้งคู่นะเมื่อกี้ ดีนะ Gotenks มันกลับร่างนั่นก่อน แล้วก็จังหวะเมื่อกี้คือ Gotenks มันกำลังจะปล่อยเผด็จศึกผมแล้วนะ ไอ้การ์ดฟ้า ดีนะเพื่อนมันเตะทันนะ เออ โกคูไซยาสาแม่งเตะทันพอดี ไม่งั้นผมแตก เป็นบอสตัวเดียวนะที่มันตีแรงได้ขนาดนี้นะครับ ก็โอเคนะ ตัวแรกผ่านไปสำหรับทั้งตัวแดงซูเปอร์ไซย่านะครับ ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะ เป็นตัวที่ควรหยิบมาเล่นในโหมดนี้ สำหรับรอบนี้นะ ในโหมด co-op รอบนี้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ก็จะมีทางให้น่าเล่นใช่ไหม ผมกดตัวแดงก่อน โอเค ตัวแดงครบแล้ว แล้วก็จะมีทั้งที่ผมมาเล่นเนี่ยแหละตัวนี้น่าเล่นนะครับแล้วก็มี เบจิต้า4ก็น่าเล่นนะครับก็เล่นได้เบจิต้า4แต่มันจะบางไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โรเซ่ก็เล่นได้นะครับโรเซ่ก็เล่นได้นะ โกคู3เพื่อนก็เล่นได้ที่มันเอามารอบที่แล้วนะครับพอเล่นได้อยู่แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะแต่ก็เล่นได้นะ แล้วก็ LF โกฮัง2ก็เล่นได้นะครับอันนี้ พอโอเคอยู่ แทงได้ด้วยตีแรงด้วยนะครับอันนี้ โกคูเซนไคก็พอไปไหวอยู่นะครับอันนี้ถ้าใครอัพเซนไคมาเลเวล7ก็สบายๆนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ มีตัวอะไรอีกอะ เบจิโต้นี่ อาจจะไม่ได้เพราะ damage มันไม่สุดใช่ไหม damage มันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ก็น่าจะ พอโอเคแต่ไม่อาจแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องเอาไปเล่นหรอกนะตัวอื่นเล่นดีกว่า นะ ตัวอะไรอีกอะ บาดักก็โอเคนะครับแต่ถ้าใครไม่ค่อยมีตัวละครแบบพวกทั้งพวกตีแรงๆอะไรเงี้ยนะที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยเอาเป็นตัวนี้เลยครับตัวฟรีโกคูคาคารอส <laughs> นะผมว่าไหวนะไม่รู้เหมือนกันดังนั้นต้องอัพโซมาเต็มแล้วก็ อัพเวลมาให้เต็มก่อนผมค่อยมาลองเล่นนะครับอันนี้ก็อาจจะมาทำคลิปแยกเป็นคลิปลง co-op ของ Gotenks อีกรอบนึงแล้วกันว่าตอนไหนมันเล่นแล้วเป็นยังไงมันจะไหวหรือเปล่านะครับอันนี้ผมจะมา เล่นให้ดูก่อนแล้วกันสัก 2-3 ตัวนะ ก็ผมเล่นทั้งไปแล้วใช่ไหมทั้งไซย่าไปแล้ว เอาอีกตัวนึงเป็นตัวอะไรดีเอ่ย จริงๆเป็น Gotenks ตัวใหม่ก็ได้นะครับตัวนี้ตัวกาชาจากตัวใหม่นะเอามาเล่นได้นะดีด้วยนะครับแต่ผมจะไม่เอามาเล่นนะเพราะว่ามันตัวใหม่ หลายคนอาจจะยังไม่มีนะครับ เป็นเบจิต้า4ไหมลองดูไหม ลองเบจิต้า4ดูเนาะ เดี๋ยวขอเวลาจัดทีมสักครู่นะครับว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับเบจิต้า4โอเคนะครับรอบนี้เราเจอเพื่อนเป็น Gotenks เหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะพอช่วยได้เยอะเหมือนกันเพราะว่า Gotenks มันสามารถตีแล้วมันได้ buff ไง มันได้ debuff ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะมันจะได้ debuff ศัตรูนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เรามา combo กับเบจิต้าด้วยเพราะเบจิต้า4ยิ่ง debuff ยิ่งตี strike attack ใส่ไอ้ศัตรูได้แรงขึ้นเหมือนกันนะมันจะเป็น combo debuff ให้ใส่ศัตรูได้แบบมหาศาลมาก ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง ถือว่าเป็นทีมที่ลงตัวนะผมว่านะ แต่ไม่โดนตีไม่โดนก็ไม่เป็นไร เพื่อนออกก่อนเดี๋ยวเพื่อนโดนนะครับ จะพยายามไม่ให้โดนตีสักฮิตก็ได้นะจะได้ ไม่ต้องไปโดน damage อะไรให้มันเสียเลือดฟรีนะเมื่อกี้ผมเลยรับเพื่อนได้ แต่เนี่ยผมโดนแล้วดูดิมันตีทีนึงนี่แค่หมัดทีเดียวมันตีขนาดเนี้ย แม่งแรงเกิน <laughs> เพื่อนเรากันให้หน่อยดิเดี๋ยวตายขึ้นมาทำไงอ่ะเพื่อนเราแพ้นะ ชิบหายแล้วผมกลัวผมแพ้มากเลยว่ะจังหวะนี้จะตายห่าแล้วเนี่ย เอ้ยโอ้โห แย่แล้วแย่แล้ว อากาศฟ้าไปก่อนแล้วกันนะ มันเล็งผมอยู่เนี่ยตอนนี้กลัว กลัวแล้วแม่งน่ากลัวเหลือเกิน โอเคเพื่อนตีแล้วนะสวยงาม ชึบ โอเคเพื่อนเราก็เก็บนั้นไป บาสบาสแปลงมาเป็นไซยา3สักทีไซยา3เหอะ ตายขึ้นมาซวยนะ ด่านนี้ห้ามประมาทโอเคครับซุปเปอร์ RR ครับผม ซุปเปอร์ไลซิ่งรัดนะถือว่าโอเคอยู่ เลือดแม่งเยอะเกิน นี่นะต่อยไป โอ้ดีนะมัน <laughs> ดีนะผมสุ่มการ์ดเขียวไม่งั้นโดนเคาน์เตอร์สวนได้ซวยเลย โอเคไปเมียดการ์ดไป อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับมันทันปะวะเนี่ย ทันดิ ทันดี ไม่ทันขึ้นมาจะซวยเอาเสียของฟรี ไป Final Flash เราต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับจนถึงเวลาสุดท้ายไม่งั้นเราอาจจะตายได้ต้องฝากภาระให้เพื่อน เพื่อนกันให้หน่อยโอเคมันเล็งเพื่อนอยู่นะ อุ้ย แย่ละ แย่แล้วแย่แล้ว เพื่อนตีไปก่อนอุ้ยผมโดนไอ้ภาระ โอ้โหแม่งเกลียดสถานะนี้มากเลย โอเคตีได้เวลาตีแล้ว ช่วยเพื่อนก่อน <laughs> ด่านแม่งอันตรายจริง โอเคสวย มันล้างสถานะไม่ได้อ่ะ โอเคล้างได้ยังยังล้างไม่ได้อีกเหรอ นี่ละ Final ใช้แท็กไปดิ2รอบสุดท้ายครับผมจะตายห่าแล้วเนี่ย แต่ยังพอไปได้อยู่โอเค มันหมดหลอดแล้วนะ มันกลับไปร่างไซย่าธรรมดาแล้วโอเคน่าจะชนะได้อยู่ ประมาณนี้นะ แต่เมื่อกี้เปิดเกมมาโดนตบไป2ทีแม่งเกือบตาย อย่างว่าครับเบจิต้ามันบางไงมันโดนตีทีเดียวแม่ง จะตายห่า <laughs> คือแม่งตีแรงจริงนะไอ้ Gotenks Co-op รอบเนี้ยนะไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ อาจจะต้องเล่นแบบลำบากหน่อยนะครับสำหรับเดือนรอบนี้นะโหมด Co-op แนะนำให้เล่นกับเพื่อนน่าจะชนะง่ายกว่า มันสื่อสารกันได้ไงนะครับ ก็โอเคประมาณนี้สำหรับไซย่า4ของเบจิต้านะถือว่า พอไปได้อะถ้าเพื่อนมากันให้ผมอะนะมันก็ช่วยๆกันนะครับ ต้องช่วยกันไอ้โหมดรอบนี้นะไม่งั้นอันตรายแน่นอน นะครับต่อไปเป็นตัวอะไรดีเอ่ย ต่อเป็นเดี๋ยวสีแดง ผมขอดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าสีแดงเป็นตัวอะไรบ้าง จำไม่ได้ <laughs> รอบนี้ผมขอเป็นของ โรเซ่ดีไหม น่าสนใจใช่ไหมโรเซ่ ลองโรเซ่ดูเนาะแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปค่อยไปลองตัวอื่นนะครับอย่างเช่นบาดัก อะไรอย่างงี้ นะ บาดักหรือไม่ก็เกรนคูดหรือไม่ก็โกคูตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวไปลอง EP หน้าแล้วกันอันนี้ผมลองโรเซ่ก่อนโอเคขอจัดทีมสักครู่นะครับจัดทีมแป๊บนึง โอเคครับรอบนี้เป็น เพื่อนเนี่ยเป็นไซย่า3โกคูเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับแมตช์แรกนะ ก็พอได้อยู่แหละนะมาลองดูกันว่า ผมกับเพื่อนเนี่ยจะไปรอดหรือเปล่าในตานี้นะ พึ่งดวงเพื่อนด้วยแหละว่าเพื่อนจะเล่นเป็นหรือเปล่า โอเคมา ผมเชื่อว่าโรเซ่น่าจะเล่นไหวนะมันก็เก่งอยู่นะโรเซ่อะไม่ใช่ว่ากาก แม่งเอ้ยติดสถานะ debuff ซะเยอะเลยนะ โอเคหลบไปชึบ มันแปลงร่างเป็นไซย่า3อย่างรวดเร็ว เหมือนรีบอะ โอเคเพื่อนเรากัดฟ้าใส่ ผมรอกัดฟ้าผมกันเนี่ย โอเคเพื่อนเราหลบไปแล้วสวย ชึบ ตอนนี้เพื่อนเกตเราหลบหมดอยู่นะครับ RR อะไรไหม RR นะจัดไปกดไหม โอเคสวยงามพร้อมกัน นึกว่าจะไม่ได้แล้ว ผมเอาการ์ดเขียวออกแล้วกันนะครับประมาณนี้ น่าจะตรงอยู่มั้งผมว่าผมเชื่ออย่างนั้นนะ ไม่ตรงเพื่อนเอาการ์ดเหลือง ไม่เป็นไร damage ยังแรงโอ้โหดูโรเซ่ damage แม่งโคตรเยอะ damage แม่งเท่าทั้งเลยอ่ะไอ้ทั้งตัวแรกที่ผมรีวิวไปอ่ะ จริงๆทั้งมันแรงกว่านี้นะครับที่ผมรีวิวรอบแรก ที่ผมไปเล่นนอกรอบมา มันแรงกว่านี้ไง เมื่อกี้โรเซ่แม่งตีโคตรแรง เข้าใจแหละเป็น RR Super RR เลยแรง ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ ครึ่งหลอด ทำอะไรกูไอเด็กเกียนแม่งกัดฟ้าครึ่งหลอดเดี๋ยวมันโดน ultimate card กูมึงจะเจ็บ อ้าวตัวแม่งไหลตัวแม่งไหล โอ้ยแหลกแหลกแหลกเล่นจนแหลกเลย แม่งเอ้ย งงหมดแล้วเนี่ย กันให้เพื่อนกันแล้วกันนะ โอ้โหโอ้โห RR เลยเหรอ สุ่มไม่โดนนี่ผมตายแน่นอน หมัดนะ หวังว่าจะโดนขอร้องเหอะโดนเหอะ โอ้โหตายเนี่ยเหลือหนึ่งเนี่ย โอเคสุ่มโดนอยู่ โอ้โหเหมือนกดแค้นอะ โอเค ultimate card มา อย่างน้อยยังได้ ultimate card ก่อนจาก เฮ้ยไม่แน่ผมอาจจะไม่ตายก็ได้ไม่น่าตายดิเราต้องหลบให้ได้ เหลือศูนย์แล้วสวยงามโอ้โหโกคูสามเราเตะยอดหน้าพอดีนะครับเมื่อกี้ เป็นการ combo ปิดฉากที่สวยงามมาก เมื่อกี้ภาพแม่งแบบ โกคูแม่งกำลังแบบเตะหน้า Gotenks โคตรสวย ง้างเตะแบบโอ้โห ภาพอย่างเท่แล้วมีโรเซ่ยืนอยู่ด้านหลังนะผม replay ภาพให้ดูไม่อย่างเท่ <laughs> แล้วได้ equipment ของ C นี่ด้วยนะเป็นสีแดงด้วยนะอันนี้ อัปเดต equipment มาใหม่นะเผื่อใครไม่รู้นะ มีระดับ Z บวกเพิ่มมาในเกมนี้นะครับสำหรับ equipment นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนแล้วกันไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ว่าจะใหม่คลิปหน้าแล้วกันจะเป็นคลิปของ Gotenks เหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาวันไหนนะจะมาทำคลิป Gotenks แหละเป็น EP 2 ว่าตัวละครสีแดงตัวไหนยังพอเล่นในด่านนี้ได้บ้างนะจะมาแนะนำให้กับคนที่แบบว่าเล่นด่านนี้ไม่ผ่านหรือว่ามันยากเกินไปอะไรเงี้ยจะมาแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นด่าน co-op ที่แม่ง น่ากลัวมาก ตีแบบตีแรงเกินคาดนะอันนี้นะครับโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็สวัสดีครับ